วันนี้จะทำน้ำแกงน้ำยาขนมจีน น้ำยาปลาร้าป่า ใส่กระชายใส่ลูกชิ้นนะคะ นี่เราก็ใส่พริกใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็กระชายใบมะกรูดแล้วก็เนื้อปลา ต้มให้เดือดก่อนนะคะแล้วก็เราค่อยใส่น้ำปลาร้า ทำกินกับเตาฟืนนะคะเพื่อนๆ ทำกินอยู่ บ้านๆ ใช้ฟืน น้ำเดือดแล้วเราใส่น้ำปลาร้านะ แล้วก็รอให้เดือด ให้พริกหอมกระเทียมพวกนี้ มันเปื่อยหน่อยแล้วก็ค่อยเอาไปตำนะคะ ตอนนี้เราก็ตักปลาขึ้นก่อนนะปลามันสุกแล้ว เอาปลาขึ้นมา แกะเนื้อก่อนนะ อันนี้ทำตาม ตามที่เราทำเป็นนะคะ สูตรไม่ตายตัวนะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกไปตำนะ ตอนนี้เครื่องแกงทั้งหมดเราก็มาตำนะคะเนี่ย ตำรวมกันแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป แกงแบบบ้านๆนะคะง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะ รอให้เดือดนะคะ เรามาปรุงกันเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาปื๊ดลงไปเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือผงวิเศษใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ชิม แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ เพื่อนๆมีวิธีทำที่อร่อยอร่อย คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ นี่ทำแบบ บ้านๆ ทำ มีอะไรก็ใส่อันนั้นลงไปนะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำยา ปลาร้าลูกชิ้น